โอเคครับ สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ผมได้มาทำการรีเมคข้อมูลใหม่ เพราะว่า เมื่อ 2 ปีก่อนผมได้เคยทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วเกี่ยวกับการบริโภคสินค้าทางด้านออนไลน์นะครับ ก็คือผมเคยเกริ่นไว้แล้ว แต่อันนั้นมัน เสียงที่ผมอัดไว้อะ มันไม่ค่อยชัดเลย เพราะว่า ตอนนั้นผมยังเครื่องมือยังมีไม่เยอะ แต่เดี๋ยวนี้ เครื่องมือ ผมอัดเข้าทางโทรศัพท์แล้ว ตอนนั้นผมอัดในคอมแล้วเสียงมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า มันเป็นยังไง ผมจะเกริ่นไว้เลยว่า ยุคสมัยเนี่ย มันเป็นยุคเทคโนโลยี มันได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนไปแล้ว เมื่อก่อนเราเวลาเราจะซื้อสินค้าทั้งทีนะครับ เราก็ไปตามร้านค้าต่างๆ หรือว่าอาจจะเข้าไปตามห้าง เพื่อไปหยิบจับสินค้าได้ แต่ยุคสมัยเนี่ย เมื่อเทคโนโลยี ทางด้านอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเข้ามาก็ตามเนี่ย แม้แต่โทรศัพท์มือถือเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยเราสามารถใช้ช่องทางทุกอย่างได้หมดเลย แล้วก็สินค้าต่างๆเนี่ย มันก็ จะขายทางด้านออนไลน์ได้ด้วย เยอะ หลายๆคนอาจจะ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเรื่องออนไลน์ ออนไลน์ก็มีหลายๆอย่าง ขายของทางออนไลน์บ้างตาม Facebook Line Shop Line Ad ก็สามารถทำได้ และอย่างอื่นอีกมากมายครับ มันมีหลายช่องทางที่คนเขาสรรหาเรื่องการขายสินค้าออกมา แล้วก็ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะ เล่าให้ทุกคนได้เห็นภาพเลยนะครับว่า สินค้าที่เราสั่งซื้อจากออนไลน์เนี่ย ต่อให้เราจับต้องไม่ได้ก็จริง เราไม่สามารถจับต้องมันได้ มันจะมีหลายอย่างเลยตั้งแต่ เสื้อผ้าอาหารเสริมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเนี้ยมันเข้ามาอยู่ในออนไลน์หมดเลย แม้แต่อาหาร เนี่ย ออนไลน์ก็ยังสามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งมัน ยุคสมัยนี้นะ มัน เร็วแล้วมัน world class มากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าคุณจะได้สินค้า ยังไงที่ส่งมือถึงมือคุณเลยเนี่ย ทุกคนเลย เรามาดูกันครับ บอกว่าเขาบอกให้เช็คข้อมูลร้านค้าก่อนซื้อทุกครั้ง จริงไหมครับว่าเราต้อง ดูว่าร้านค้านั้น มีสินค้าอะไรที่เราต้องการไหม แล้วก็เป็นยังไงร้านค้านั้น มีเคยอะไรครับ มีคุณภาพยังไง สินค้านั้นมีคุณภาพยังไง เราก็ดูเช็คก่อนตัดสินใจที่จะซื้อ แล้วพอเราสนใจที่จะสั่งซื้อเนี่ย เราก็จะเก็บมีหลักฐานว่าเราเก็บหลักฐานไว้ เพื่อเผื่อบางทีเนี่ย สินค้านั้นส่งไม่ถึงมือเรา เราก็ต้องมีหลักฐานเข้าไปชี้แจง แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เขาจะส่งยังไงให้เรา เริ่มจากตัวเราก่อนเลย ตัวเราคือผู้บริโภคนั่นเอง ทุกๆคนเป็นผู้บริโภคหมดในโลกนี้ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เราเนี่ย สั่งซื้อสินค้าโดยผ่านระบบออนไลน์เลย แล้วในระบบออนไลน์เนี่ยก็จะมี เป็นเว็บไซต์ของตัวแทนจำหน่ายเลยคนนั้น ที่ได้ทำการโปรโมทไว้แล้ว ต่อมานะครับว่าเราสนใจสินค้าชิ้นนั้นและ เราหยิบสินค้าเข้าไปใส่ในตะกร้า ใส่ตะกร้าเสร็จ เราก็จะต้องแจ้ง ผู้บริโภคเราเนี่ยตัวเราเนี่ยทำการชำระเงินแล้วก็แจ้งผ่านไปทางตัวแทนเจ้าของเว็บเนี่ย หรือว่าบางเว็บเนี่ยเขาคือในเว็บเนี่ยเขาก็จะมี บัญชีธนาคารให้เราโอนเข้าไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราต้องโทรไปแจ้งตามตัวแทนเลยมันจะง่ายกว่า เพราะว่ากันเรื่อง ของไอ้นี่ด้วยครับโกงด้วย อันนี้คือสำคัญนะครับแล้วก็ โอนเงินผ่านทางบัญชีนี่มันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่นั้นก็จะไปตกอยู่ที่ตัวแทนจำหน่ายตัวแทนจำหน่ายเขาก็ จะทำการสั่งซื้อสินค้าเข้าสู่ระบบเลย หรือว่าตัวแทนคนนั้นเนี่ยอาจจะไปซื้อสินค้าตาม ที่นี่เลยหรือว่าตัวแทนนั้น มีสต็อกสินค้าไว้อยู่แล้ว แต่เรามาดูนะครับว่าตัวแทนเนี่ย ตัวแทนได้รับสินค้าแล้วจากที่เขาไปซื้อมาหรือว่าเขาอาจจะมีซื้อมาสต็อกเองไว้อยู่แล้วเพื่อทำการขายเขาก็จะเข้าไปส่งทาง ไปรษณีย์เพื่อจะส่ง EMS ให้กับเรา ก็มีทั้งฟรีบ้างบางทีค่าปลายทางเราอาจจะต้องเสียถ้าเกิดขึ้นอยู่กับสินค้าต้นทุนของราคาสินค้าตัวนั้น นี่ครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับก็จะเป็นข้อมูล เราก็จะได้รับสินค้าตามที่ตัวแทนเขาส่งมาให้เราเห็นไหมครับ อันนี้คือ ระบบ อีคอมเมิร์ซทั่วไปที่เราได้เห็นนะครับส่วนมากก็จะมี จัดใส่แพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งไปรษณีย์ พอมาถึงบ้านเราก็จะมีไปรษณีย์มาส่งถึงบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยมันตัดตรงนี้ออกไปตัดไปรษณีย์มาเหมือนเดิมครับ เราสั่งซื้อเหมือนเดิมเลยอะไรทุกอย่างเลยแจ้งบัญโอนเงินผ่านทางตัวแทนจำหน่ายเหมือนเดิมเลยแต่ครั้งเนี้ย ตัวแทนเนี่ย เขาไม่ ได้ไปโอนให้เราแล้ว เขาสั่งซื้อผ่านทางระบบเลย และทางระบบนั้นน่ะทางห้างสรรพสินค้านั้นน่ะ เขามีดีล ขนส่งไว้แล้วดีล ขนส่งพวกเอกชนครับที่เป็นโลจิสติกครับ แล้วทางขนส่งเนี่ยเขาก็ จะมีหน้าที่ส่งเข้าไป ให้กับ เราที่เป็นผู้บริโภคโดยตรงเลย ซึ่งอันนี้มัน เราอ่ะจะได้รับสินค้า ถึงมือเลยตัวนี้และสำคัญมากครับระบบนี้ผมประทับใจมากเพราะอะไรเพราะว่าที่เขามาส่งเนี่ย เขาจะโทรมาหาเราก่อน พอถึงบ้านเนี่ยก็คือต่างจากระบบไปรษณีย์นะครับที่เขาไปส่งพอส่งถ้าไม่อยู่เขาก็จะตีกลับแต่อันนี้ก่อนส่งเนี่ย ทางเอกชนเนี่ยเขาใส่ใจดูแลลูกค้าก็คือว่าเขาจะโทรหาเราก่อนเพื่อที่จะเข้าไปส่งสินค้าเขาจะ บอกเราก่อน ใช่ครับนี่คือ สำคัญ เห็นไหมครับเราได้สินค้า happy ตัวแทนก็ happy ตัวแทนก็มีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าที่เราซื้อไปเป็นส่วนต่างครับเพราะตัวแทนเขาก็มีราคากัน ของเขาอยู่แล้วอันนี้คือระบบ งานออนไลน์ 100% เลยที่ เนี่ย ระบบจ๋าเลยอันนี้ก็คือระบบ 100% ของออนไลน์คือตัวแทนเขาไม่ต้องวิ่งเข้าไป อันนู้นให้เสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องจัดส่งเองให้บริษัทจัดส่งเอง เนี่ยครับ แล้วเรามาดูต่อมานะครับ อันนี้มันขึ้นมาว่า ตัวเราซึ่งเป็นผู้บริโภคเองอะ เราสามารถ ซื้อสินค้าได้ กำไรด้วย แล้วก็ เป็นส่วนลด ด้วยดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ขึ้นมาสไลด์ใหม่เขาบอกว่า ตัวเราเนี่ยได้สมัครสมาชิกเองแล้วกับ SUCCESSMORE กับบริษัทที่ชื่อว่า SUCCESSMORE Being นี่แหละครับ แล้วก็เราสั่งซื้อสินค้าแล้ว คราวนี้เรา จะเปลี่ยนจาก เราต้องสั่งซื้อสินค้าจากตัวแทนใช่ไหมครับ อันนี้เราเป็นสั่งซื้อสินค้าเองผ่านระบบเลย เรามีการสั่งซื้ออันนี้เรามีการสั่งซื้อผ่านระบบแล้ว พอเราสั่งซื้อผ่านระบบเนี่ยเราก็ เข้าไปชำระเงิน ใช่ไหมครับเราเข้าไปชำระเงิน เสร็จแล้วทางระบบเนี่ย เขาก็จะจัดการได้เลยทางระบบสต็อกใหญ่เนี่ยที่ชื่อว่า SUCCESSMORE เนี่ยเขาจะจัดการให้เราเลยโดย เขาจะให้จัดส่งไปถึงเราแบบโลจิสติกแบบเหมือนตัวแทนเมื่อกี้เลยที่เขาทำ แต่คราวเนี้ยเราเป็นคน ซื้อเองบริโภคเองไม่ต้องผ่านตัวแทนแล้วทั้งสิ้น ซึ่งสะดวกกว่า เห็นไหมครับกลายเป็น เราไม่ผ่านตัวแทนแล้วเราเป็นคนซื้อตรงเอง เห็นไหมครับง่ายที่สุดแล้ววิธีนี้ก็คือ เราเนี่ยสามารถกำหนดได้เองเลยว่าเราต้องการสินค้าตัวไหน โดยที่เราไม่ต้องถามผ่านตัวแทนละเพราะข้อมูลสินค้าเนี่ย มันก็จะมีครบไว้อยู่แล้ว ถ้า คือในตัวเว็บไซต์ Health of Product ที่ ผมมีอยู่เนี่ยก็ เป็นส่วนกลางที่ทุกคนสามารถเอาข้อมูลนั้น ไปใช้ได้หรือเอาข้อมูลนั้นไปดูได้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาเพื่อ เอาไว้ใส่ในเว็บให้คน ได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็ผมจะอัดคลิปเสียงวิดีโอแล้วก็ทำเป็นสไลด์แบบเนี้ย ให้เป็นข้อมูลด้วยแล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็สามารถได้รู้ถึงระบบพวกนี้ด้วย เห็นไหมครับว่า สุดท้ายเนี่ยระบบสุดท้ายเนี่ย เราเป็นคนกำหนดเองเลย เราไม่ต้องสั่งซื้อผ่านตัวแทนแล้ว มันหมดยุคที่เราจะต้อง ไปซื้อกับตัวแทนก็คือหมดยุคขายไปแล้วครับแต่มันเป็นยุค สมัยเนี่ยเป็นยุคที่ เราซื้อกินซื้อใช้เองง่ายที่สุด เดี๋ยวมาดูนะครับสไลด์ต่อมา สไลด์ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า แนวคิดธุรกิจแบบเก่าและแบบใหม่ ในแบบเก่าเนี่ยนะครับเราดูนะครับว่าทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแนวคิดเก่าก็คือว่าเราเป็นผู้บริโภคเท่านั้นเราเข้าไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าเซเว่นบิ๊กซีเดอะมอลล์เซ็นทรัลแมคโครโลตัสอะไรพวกนี้นะครับที่เราเข้าไป เราก็จะไปเข้าไปในฐานะของ ลูกค้า ผู้บริโภคธรรมดานี่แหละครับก็มี เราเป็นสมาชิกเราก็ได้ส่วนลดเหมือนกันแต่ เราก็ เป็นแค่ผู้บริโภคที่ได้สินค้าในราคาถูก นะครับแต่เรามา ลองดูความคิดใหม่กัน ว่า เราเปลี่ยนจากที่ซื้อเนี่ยวันเนี้ยเรามาเอาแนวคิดใหม่ก็คือแนวคิดใหม่เนี่ยทุกคนเคยได้ยินเรื่องสหกรณ์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แนวคิดใหม่อ่ะมันจะ ช่วยอะไรเราได้ แล้วก็มันต่างกับแนวคิดเก่ายังไง แนวคิดใหม่เลยก็คือ บริษัท SUCCESSMORE Being อย่างที่ผมบอกเองนะครับว่าเมื่อกี้เราซื้อบริโภคเองและเราไม่ผ่านตัวแทนแล้วเราดูว่าเราจะได้อะไรจากมัน คราวเนี้ย เรามาซื้อกับห้าง Success ที่ชื่อว่า SUCCESSMORE Being ที่เปิด ทั่วประเทศเลย แล้วก็เปิดใน AEC อะไรเยอะแยะเลย ที่เป็นสาขาเหมือนกัน ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วประเทศเหมือนกัน เป็นตึกสีส้มๆ ก็คือคราวเนี้ยเราเข้ามาเนี่ยเราจะได้เป็นหุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วนกับบริษัท SUCCESSMORE คราวเนี้ยเวลาเราซื้อกินซื้อใช้สินค้าเนี่ย เราก็จะได้รับส่วนแบ่งมาด้วยเหมือนสหกรณ์นะครับเหมือนเงินสะสมนะครับเราไปซื้อสินค้าที่ปกติเราไปซื้อสินค้าจากห้างเซเว่นบิ๊กซีโลตัสเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่ามีคะแนนสะสมด้วยนะครับเหมือนกันเลย SUCCESSMORE เองก็มีคะแนนสะสมเหมือนกัน เลยครับ แต่เพียงว่า เราแค่ เปลี่ยนจากที่เราเคยซื้อใช้ที่ห้างเก่าๆเนี่ยที่เราได้เป็นแค่ลูกค้าเขาเนี่ย เรามาเป็น หุ้นส่วนกับ SUCCESSMORE เองเลยแล้วเราก็ได้ ผลประโยชน์ 50-50 ที่บริษัท เขาแบ่งจ่ายให้กับเรา ก็อย่างปกติทั่วไปเราจะเห็นแนวคิดเก่าใช่ไหมว่า พวกห้างเนี่ยก็จะมีการจ้างดารา จ้างพรีเซนเตอร์อะไรพวกนี้ขึ้นมาสินค้ารู้ไหมเงินส่วนหนึ่งนั่นน่ะ ถ้า ใครอยากรู้เนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปว่า มันเป็นยังไง ว่าทำไมมันเดี๋ยวเนี้ย มันเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว ก็คือความคิดเก่าๆเนี่ย เรามันอาจจะล้าสมัยไปเดี๋ยวแนวคิดใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย ทำไมมันถึงช่วยเราได้ ตรงเนี้ย เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะมาให้ฟังว่าทำไม เราต้อง มาเป็นหุ้นส่วน ที่ใหม่และ เราไม่ต้องไปเป็นลูกค้าเขาและเราเป็น คนที่ได้ผลประโยชน์กลับมาด้วย ซื้อสินค้าเหมือนกันเลยครับเหมือนกับซื้อที่ห้างเลย แล้วก็ มี อะไรได้กลับคืนมาด้วยมีรายได้กลับคืนมาด้วย จากการส่วนแบ่ง2กองของ บริษัทที่ชื่อว่า SUCCESSMORE ทุกวันเนี่ยเคยได้ยินไหมครับว่า เราทุกคนน่ะเราจะได้ยินการตลาดเยอะแยะเลยการตลาด หรือว่าการขายนี่แหละทั่วๆไปทุกวันนี้เรา เชื่อไหมว่า เราอ่ะ โดนการตลาดทุกอย่างครอบงำไว้หมดเลย คือโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ว่าการตลาดเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบก็อาจจะมาเป็น โฆษณาทางโทรทัศน์ ทีวี แม้แต่ Facebook เนี่ย ก็มีโฆษณาขึ้นมาเดี๋ยวนี้อะไรก็เป็นโฆษณาหมดครับเป็นการตลาดหมด แต่เรามาดูนะครับว่า เคยได้ยินไหมครับว่า ทุกคนเดี๋ยวนี้ มีแต่เรื่องขายขายหมดเลย บางคนขายเก่งโอ้ยขายสารพัด แต่รู้ไหมว่าแนวคิดการขายเนี่ยที่เราเข้าไปอ่ะถ้าเราจะไปทำแบบ คิดไว้ไหมว่า เราอ่ะ จะเข้าไปทำแบบเขาจะเข้าไปขายเก่งแบบเขาได้จะมีรายได้แบบเขาได้ คิดว่ามันยากไหมครับ ส่วนตัวผมเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า ความคิดที่จะไปขายแบบเขาคนอื่นเนี่ย มันยากครับ แต่เดี๋ยวนี้ โดย ที่เราได้ เรียนรู้มาและศึกษามาเนี่ย มันเป็นเรื่องพื้นธรรมดามากเลย เดี๋ยวนี้ มันหมดยุคในการขายแล้ว จริงๆไอ้เรื่องการขายอ่ะมันเป็น คนเขาเอามาคิดเองเขามาคิดแบบใหม่เอง แต่โดยพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะมนุษย์ ชอบทำอะไรง่ายๆจริงไหมครับ แล้วง่ายๆของมนุษย์อ่ะเชื่อร้อยทั้งร้อย ทุกคนซื้อบริโภคเองเป็นหมดทุกคน อันนี้คือ สิ่งที่เราสามารถทำได้พื้นฐานแล้วเรามีรายได้จากมันเผลอๆเรามีรายได้เยอะกว่าการขายด้วยซ้ำ อันนี้จริงนะครับ เรามีรายได้เยอะกว่าการขายอาจารย์ถ้าทุกคนคิดแบบพื้นๆแบบนี้ทุกคน แบบที่ธรรมชาติเขาสร้างให้มามนุษย์ง่ายที่สุดแล้วก็คือว่าการซื้อจริงไหมครับว่าทุกคน ใครซื้อทุกคนบอกว่าซื้อเนี่ยง่ายสุดแล้ว เราไม่ต้องไปขายหรอกการซื้อเนี่ย เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วที่ผมอยากจะบอกเพราะว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ คิดว่า คนที่ขายเก่งเนี่ยถ้าเราจะไปทำแบบเขาเนี่ย มันก็ยากอยู่แล้ว แต่ถ้า ผมคิดว่าถ้าผมซื้อเก่งล่ะ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ แค่การซื้อแค่นี้เอง นี่แหละครับ การซื้อแล้วได้รายได้มันแฮปปี้กว่าการที่เราไปขายพูดปากเปียกปากแฉะซะอีก นี่ครับก็คือให้ สุดท้ายเนี่ยผมก็จะให้ แนวคิดนี้ไว้ว่า เราควรหันกลับมาทำเรื่องพื้นๆแล้วมันหมดยุคในการขายแล้วที่คนเขาเอาไปตั้ง เอาไปทำการตลาดทั่วไปให้มันดู ยากมากมายแต่ ผมเนี่ยจะย้อนกลับมาในเรื่องที่ง่ายที่สุดนี่คือการซื้อนี่แหละ ที่แม้แต่เด็กป.4 ก็ยังทำได้ครับ เด็ก9ขวบก็ยังทำได้ครับ อันนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับที่ ติดตามและรับฟังแล้วก็มัน คลิปนี้ถึงอาจจะ นานสักหน่อยเกือบ20เกือบครึ่งชั่วโมงเลยแต่เชื่อว่า เนื้อหามันมีประโยชน์สำหรับพวกคุณแน่นอนที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ